อุปนิสัยของคนเกิดปีมะแม ธาตุกำเนิดคือธาตุทอง คนเกิดปีมะแมหรือปีแพะ ผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2462 2474 2486 2498 2510 2522 2534 2546 และพ.ศ. 2558 ปีใหม่ของจีนไม่ได้เป็นวันที่ 1 มกราคม แต่จะอยู่ในช่วงเดือนมกราหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ ฉะนั้นผู้ที่เกิดปีถัดไปในเดือนมกราคมจะอยู่ในนักษัตรนั้น แต่ถ้านับตามปีใหม่ของไทยก็จะเริ่มในปีนักษัตรใหม่ ตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำเดือน 5 หรือประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคม หรือต้นเดือนเมษายน อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเมีย สุภาพ อ่อนโยน คือคุณสมบัติของคนที่เกิดปีแพะ คุณอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ตกอกตกใจง่าย แพะเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในจักรราศี ถ้าจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิต สำหรับชาวนักษัตรนี้ คงไม่ใช่ชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทอง หรืออำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่ทำให้ชีวิตมีความมั่นคง และได้ทำในสิ่งที่รัก หรือพอใจเท่านั้น ในส่วนลึกๆ ชาวมะแมกลับต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใคร และไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากตัวเองเช่นเดียวกัน แต่กระนั้นคุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูด สร้างมิตรไมตรีได้ง่าย เป็นนักฝันกลางวัน ไม่ชอบการซุบซิบนินทา มองคนในแง่ดี ไม่ทำร้ายใครให้เจ็บปวด แต่ถ้าพูดถึงความรักของคนปีมะแม คุณค่อนข้างระมัดระวัง หากยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะดีอย่างไร เป็นคนอย่างไร และให้อภัยในความผิดพลาดของตน ชาวมะแมไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดัน หรือมีเรื่องการเมืองในการทำงาน สุขภาพของชาวมะแม ซึ่งเป็นนักษัตรธาตุทอง อวัยวะที่ต้องระวังคือม้าม ตับอ่อน กระเพาะ กล้ามเนื้อและช่องปาก การได้กินอาหารที่มีรสหวาน แต่พอดีจะช่วยบำรุงธาตุของคุณได้ แพะผู้โดดเดี่ยว สำหรับผู้เกิดพ.ศ. 2450 และพ.ศ.
2510 เป็นแพะที่ไม่ชอบกฎเกณฑ์ ชอบทำอะไรด้วยตนเอง มีบุคลิกที่เหมือนหยิ่ง เป็นคนที่มุ่งทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้ ไม่ชอบรอ หรือผัดวันประกันพรุ่ง จนบางครั้งกระทบถึงผู้อื่น และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง แพะผู้โดดเดี่ยวจะไม่ชอบให้ใครมาบังคับ จึงประสบความสำเร็จในด้านวัตถุเงินทอง หรือไม่ก็ได้งานอะไรที่ชอบทำอย่างถูกอกถูกใจ ความสัมพันธ์กับครอบครัวเดิมไม่ค่อยดี เพราะคุณมีโลกส่วนตัวสูง พี่น้องจึงอาจจะทำตัวเหินห่างจากคุณ บรรยากาศในบ้านก็เลยติดจะเครียด คุณเป็นคนรักอิสระและให้ความสำคัญกับงานและเรื่องส่วนตัว จึงแต่งงานช้า ทำให้มีลูกตอนอายุมาก แต่ก็ดีเพราะจะทำให้คุณรู้จักรักษาสมดุลระหว่างชีวิตครอบครัวและเรื่องงาน แพะวิ่งบนภูเขา สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2462 และพ.ศ. 2552 เหมือนแพะที่คุ้นเคยกับอาณาจักรของตัวเอง คุณเลยปรับตัวได้กับทุกสถานที่ และทุกสถานการณ์ คนที่เกิดปีนี้นับว่าโชคดี มีความรุ่งเรือง จะหยิบจับอะไรก็สำเร็จ ธรรมชาติของคนปีแพะจะมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง และมีจิตใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ซึ่งให้ผลดีต่อชีวิตในวันข้างหน้า แพะวิ่งบนภูเขา ซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ ไม่โกหก ตรงไปตรงมา จริงใจ มีความเป็นผู้นำ โดยเฉพาะเรื่องการเผชิญหน้า การโต้แย้ง หรือการชี้แจง คุณโดดเด่นมากในเรื่องของความซื่อสัตย์ ใครๆก็เลยยอมรับนับถือคุณมากกว่าคนอื่น เลยทำให้คุณขึ้นไปสู่ระดับสูงของการทำงานได้เมื่ออายุมากขึ้น คุณจัดเป็นแพะที่โชคดี เพราะมีอำนาจหน้าที่อยู่ในมืออย่างเต็มเปี่ยม เรื่องคบค้าสมาคมคุณก็โชคดีอีก เพราะได้เพื่อนดี มีสังคมดี อนาคตข้างหน้าขึ้นไปคุณจะดีล้วนๆ และพึ่งพาตัวเองล้วนๆ ถ้าคุณยังคงมีนิสัยที่ดีแบบนี้ ชีวิตของคุณสบายแน่นอน แพะผู้รุ่งโรจน์ เกิดระหว่างพ.ศ. 2474 และพ.ศ. 2534 แม้ชื่อจะบอกว่าเป็นแพะผู้รุ่งโรจน์ แต่ก็เฉพาะแพะตัวเมียเท่านั้น คนที่เกิดในปีนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จและล้มเหลวได้พอๆกัน ยิ่งถ้าคุณเป็นลูกชายคนโตด้วยแล้ว ชีวิตคุณจะยิ่งพบกับความยากลำบาก แพะเพศเมียจะได้อิทธิพลของพลังงานหยิน ส่งผลให้ชีวิตรุ่งโรจน์ เพราะเธอมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เมื่อผสานกับนิสัยมองโลกในแง่ดี จึงเป็นแรงขับให้เธอประสบความสำเร็จ แพะเพศผู้จะได้อิทธิพลของพลังหยาง ส่งผลให้ชีวิตต้องรับผิดชอบ หรืออาจจะมีความผิดหวังล้มเหลวบ่อยๆ เวลาจะทำอะไรมักลังเล แถมไม่ชอบพูดไม่ชอบถาม จึงเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้ากว่าจะประสบความสำเร็จ สำเร็จก็เข้าบั้นปลายชีวิตเสียแล้ว แพะเพศผู้ที่เป็นลูกชายคนโต มีแนวโน้มจะไม่ลงรอยกับญาติพี่น้องและมีปากเสียงกับพ่อแม่ หากเป็นไปได้ให้ใช้ชีวิตอยู่ห่างๆกัน แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น คุณควรซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคนอื่น เขาก็มีจิตใจเหมือนคุณ คุณไม่ชอบความขัดแย้ง ให้อภัย ค่อนข้างเก็บความเจ็บปวดเอาไว้ข้างใน ความอดทนจึงเป็นจุดดีในชีวิตของคุณ และพี่แพะคนนี้มีแต่ให้ชีวิตของคุณจึงมีความสุขดี แพะในฝูงแกะ สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2486 และพ.ศ. 2546 ต้องเป็นแพะเพศผู้เท่านั้นที่ประสบความโชคดีในชีวิต คุณมีความโดดเด่นเหนือใคร มีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่าง ชอบความเสี่ยง ไม่ชอบทำอะไรเหมือนใคร กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง บางครั้งจึงดูหุนหัน ไม่ฟังใคร มักพูดต่อว่าต่อขานแรงๆ ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง หรือไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่น จึงทำให้คนที่ไม่ชอบหน้าคุณสักเท่าไหร่ แต่ภายใต้ท่าทีที่แข็งกร้าว ภายในคุณเป็นคนที่มีความเมตตา ชอบช่วยเหลือ และดูแลผู้อื่น แต่ไม่มีใครเห็นความดีของคุณ ก็อย่าซีเรียสจนเกินเหตุ ตราบใดที่คุณรักษาวาจาให้สุภาพ ชีวิตก็จะดีขึ้น เพราะคนรอบข้างก็จะสัมผัสถึงบุคลิกที่มีความอบอุ่นของคุณได้ ชีวิตในวัยเด็กค่อนข้างลำบาก เส้นทางแห่งความสำเร็จจึงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เช่นเดียวกันกับความสัมพันธ์ในช่วงต้นๆ จะมีอุปสรรคเล็กน้อย แต่ก็ดี เพราะจะได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรร่วมกัน และมีความชื่นชมในตัวของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง โอกาสในชีวิตมักมาไม่ถึงหากไม่ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการกระทำ แต่ถ้าคุณทำดีแล้วเมื่อเวลามาถึง คุณก็จะได้รับรางวัลที่งดงาม แพะ ผู้น่านับถือ สำหรับผู้เกิดพ.ศ. 2498 และพ.ศ. 2558 เป็นแพะที่เส้นทางชีวิตค่อนข้างวิบาก ชีวิตจะสำเร็จได้ด้วยความพยายามของตนเอง ช่วงต้นของการเรียนหรือการทำงานมักพบอุปสรรค แต่ที่สุดแล้วคุณจะได้รับรางวัลจากความเหนื่อยยาก คนปีแพะจริงๆแล้วเหมาะจะเป็นนายของตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการ ขณะเดียวกันการอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ ก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณได้มากกว่า เพราะการเป็นเจ้าของกิจการนั้นต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ แรงคน และแรงเงินมากกว่าที่คิด ถ้าจะเลือกคู่ชีวิต ควรหาคนที่มีนิสัยใจคอเยือกเย็น สุขุม มีเหตุผลเพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียดความกังวลของคุณลง และถ้าคุณหาจุดสมดุลในชีวิตได้ ชีวิตก็จะมีความสุขและประสบความสำเร็จ